สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ EZCRY นะครับ เดี๋ยวทุกคน ได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า อันนี้เป็นเสียงตั้งแต่ part แรกแล้วนะครับซึ่งใช่ ใต้ตีนเราเนี่ย <laughs> มันเป็นเหมืองนะครับเป็นเหมืองที่มีซอมบี้เยอะมากๆนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า ใน part ที่แล้วเนี่ยผมสร้างบ้านเสร็จแล้วนะครับแต่ว่า ยังไม่ได้แบบเอาของเข้าบ้านเลยนะเดี๋ยวผมเอาของเข้าบ้านก่อนนะครับ โอเคครับเราก็เตรียมของเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไป craft อาวุธกันนะว่าแต่ <laughs> มีนักนูอยู่ข้างบ้านเราด้วยเหรอถามจริง มีนักนูแอบซุ่มอยู่ข้างบ้านครับเดี๋ยวเราสร้างดาบหินเนาะ ของหินก่อนแล้วก็ขวานหินมันจะพังแล้วนะครับ แล้วก็ ที่ขุดจากหินโอเคแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วเฮ้ยที่ขุดเราพาไปเพิ่มดีกว่า สัก2อันนะครับ อุ้ยนี่3อันเลยดีกว่า4อันเลยดีกว่าโอเคพาไปเยอะๆดีแล้วนะครับ เหลือดีกว่าขาดนะครับพาทอสไปด้วย เดี๋ยวเราไปฆ่า <laughs> บุรุษข้างบ้านก่อนฮึบจุกจุกอีกทีนึงเอ้ยเอ้ยโอ้ยเต็มเต็ม อ่ะ นี่แน่ อุ้ยโดนไหมเนี่ย ได้ลูกธนูมา2ลูกแล้วคือเจ็บหนักกินแอปเปิลก่อน งำ อ่ะ โอเคเต็มแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยอุ้ยเดี๋ยว โอ้ยมีรังผึ้งตรงนี้ด้วยครับอุ้ยแจมรังผึ้ง ข้างบ้านสวยเลย ฟักทองตรงนั้นโตแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปตะลุยเหมืองกันเลยนะของเราพร้อมแล้วนะครับ คงไม่ต้องการอะไรไปมากกว่านี้อีกแล้ว รู้สึกว่าเหมืองเราผมจำไม่ได้วะ <laughs> ความจำสั้นแถวนี้ไหมนี่ไงผมเจอแล้ว อันนี้เลยนะครับเหมืองตั้งแต่ part แรก ใช่มันมืดมาก ต้องปักแท่งไฟไว้แฮะ มืดจริงอุ้ยแล้วมีของดีแน่นอนครับ มันคือเหล็ก มีเหล็ก2ฝั่งแล้วก็มี creeper อยู่ด้านล่าง3ตัว <laughs> creeper 3ตัว vs เรา1คน แย่แล้ว คือมันขุดช้ามากอะ่ะแต่เราขุดหินก่อนละกัน ขุดช้ามาก จะได้เอามาใช้ต่อบล็อกนะครับ หินเอามาเลย เอาหินมาใช้ต่อบล็อก มันระเบิดถึงไหมเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ยัง ระเบิดหน่อยพ่อหนุ่ม ระเบิดหน่อย ระเบิดหน่อย อุ๊ยไม่ระเบิดตีถึงอยู่ โอเคมี skeleton ด้านล่างด้วยนะครับอุ๊ยยิงโดนมันยิงถึงว่ะ คือมันโอ้โหลึกมากตรงนั้นผมว่าผมลงไปได้วะ มีซอมบี้ด้านซ้าย ซอมบี้ด้านซ้ายมือ อุ๊ย โอ้โดนอยู่โดนอยู่ โหเป็นเหมืองที่ใหญ่อยู่นะเนี่ยปักทอสไว้ก่อน โอเคครับ แต่เราเอาของก่อน นี่ได้ถ่านมาเยอะเลย ไม่ต้องห่วงเรื่องแบบทอสแล้วนะครับปักไว้เต็มที่ได้เลยนะ แต่เราต้องขุดก่อน เอาให้หมดเอาให้หมด เหมือนได้ยินเสียง Enderman ด้วย ด้านล่างน่าจะมีอยู่โอ้ยเยอะจริงเยอะจริงถ่านเยอะจริง ดีมากดีมาก ได้ยินเสียงน้ำด้วย เหมือนจะอยู่ข้างน้ำอยู่ เสียงน้ำอยู่ทางด้านซ้ายมืออ่ะน่าจะมีน้ำอยู่นะครับแถวเนี้ย มาแล้วเหรอนึกว่าซอมบี้มันมาแล้วตกใจ เดี๋ยวตั้งตัวไม่ทัน แต่ที่น่ากลัวคือ skeleton เลยนะ คือมันตีไกลอะครับเราตัวตีใกล้อะ เลเวล4แล้ว กินอาหารก่อนไหม เดี๋ยวปัก torch ไว้แถวนี้ หูยอยากได้แร่จัง อุ้ยแมงมุมแมงมุมแมงมุมแต่ดาบเรากากมาก ตีตีอุ้ย มันต้องชาร์จตีถูกไหมเราแบบ <laughs> เราไม่ได้ชาร์จตีเลย เดี๋ยวสร้างบล็อกขึ้นไปด้านบนแล้วกัน ผมจะเอาตรงนี้ก่อน มันเอาง่ายกว่า มันปลอดภัยกว่าแค่นั้นแหละ ยังไงดี แบบนี้ไหม เดี๋ยวต้องต่อบล็อกอะ ไม่ถึงอะงี้ไหม น่าจะง่ายสุด โอเคได้อยู่ หุยบล็อกตกลงไป <laughs> ตกลงไปหมดเลย เป็นพวกกรวดแน่ๆเลยนะครับ หุยตรงนี้ระวังหน่อยเดี๋ยวตกลงไป ใจเย็นเลยนะ ตรงนี้ก็มีอยู่ขุดให้หมดครับอุ๊ยอุ๊ยเจ็บเจ็บโหเกือบแล้วเกือบตายเกือบตายเกือบแตก ได้ฟินมานะครับ มันคือน้ำมัน เราสามารถคราฟของที่ดีได้แล้วตอนนี้ คราฟที่จุดไฟได้ดีมากเลย ไม่รู้ว่าด้านบนจะเป็นน้ำหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะครับ โอเคค่อยๆลง ตรงนี้มีของอยู่ ขุดไปเลย อ่ะ ค่อยๆขุด หูยได้เยอะอยู่นะ อย่างน้อยเหล็กเราก็เยอะอยู่นะครับ ตอนนี้ สร้างดาบได้แล้ว สร้างแบบถังเก็บน้ำได้แล้วอ่ะ ดีมากดีมาก อุ๊ย ระวัง เดี๋ยวตายเอาไม่คุ้ม แม้ว่าจะใกล้บ้านก็เถอะ แต่มันกลางคืนแล้วนะครับ จริงๆเราควรพาเตียงมาเนี่ย <laughs> อยู่ในนี้เลย อู้เยอะมาก หูหูหูดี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 มากๆอ่ะ คือมันมีเยอะมากจริงครับแร่เนี่ย ได้คุ้มเลย โอเคหมดแล้วอุ้ยยังอยู่ยังมีอยู่ หมดยังเหมือนจะหมดแล้วนะ เราต่อบล็อกขึ้นไปด้านบน ฮึบ เดี๋ยวปักทอสไว้ก่อนมืดมาก เรามาดูฝั่งนี้ก่อนมีแมงมุม1ตัวครับ เอาเลยดีไหมเลือดเราเหลือ3หัวใจครับ เดี๋ยวขุดก่อนแล้วกัน ผมว่ามีสิทธิ์แตกว่ะ เดี๋ยวผมสร้างหีบไว้ สร้างโต๊ะคราฟไปในนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวสร้างหีบไว้เลยนะ เผื่อเราแตกนะครับ เอาของใส่ไปของสำคัญ แล้วก็ไปบวกกันเลยอุ้ยจริงๆผมว่าผมไหวว่ะผมว่าผมไหวว่ะ ผมมั่นใจในฝีมือว่ะ มาดีไหมอุ้ย2ตัวเลยเหรอ เดี๋ยวล่อ creeper อุ้ย <laughs> creeper 2ตัว เค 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 ไม่โดน น่าอยู่ ตีถอยตีถอย โอ้โหสวยครับ <laughs> ซื้อ1แถม2นะครับ ต้องเรียกว่าซื้อ1แถม1มากกว่า อุ้ย creeper 3ตัว <laughs> โอ้ my god เยอะจริงแถวนี้ ดินแดน creeper ปะเนี่ย แมงมุมอุ้ย creeper อีกตัวหนึ่งเดี๋ยว ก่อน creeper เยอะไปหรือเปล่า โอเค1ฮิต2 3 4ครั้งมั้ง4โอเคได้ของมาด้วย มันคืออะไร loot bag สุ่มของกันครับ อะไรอันนี้คืออะไร ดีไหม โอ้ได้ของดีมาเต็มเลย ได้ loot bag มา มีสตูแล้วก็มีพลุด้วย <laughs> สุ่มได้พลุมานะครับ อิ่มเลย เลือดเพิ่มแล้ว ก็คือถ้าเราฆ่า monster ได้มันจะ drop ของมานะครับ ก็คือ loot bag ซึ่งเอาไปสุ่มได้นะครับ ก็เป็น mod ที่ผมลงมา เป็น mod ที่ดีมาก ตีไปก่อน ชาร์จ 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 โอเค ประมาณ 3 ทีมั้ง แล้วตรงนี้มีหินอยู่ มีเหล็ก มีเหล็ก เอาเหล็กก่อน ผมค่อยเปิดนะครับ อันนี้เดี๋ยวของมันเต็ม <laughs> ถ้ามัน drop loot bag อย่างนี้ แสดงว่าถ้าเราแบบล่า monster เยอะๆ เราน่าจะรวยอยู่นะครับ น่าสนุกจัง เน้นแบบ creeper ล้วนๆเลยแล้วกันนะครับ น่าจะได้เยอะอยู่ เมื่อกี้เราฆ่า creeper ไปประมาณ 3-4 ตัวไหม เราได้ loot bag มา 2 อุ๊ย เจออีก เจออีก โอเค เหมือนจะหมดแล้ว หรือเปล่า ยังสิ ยังมีอีก อุ๊ย ยังมีอีก ใช่ปะเนี่ย ถูกอันปะเนี่ย ถูกอยู่ อุ้ย ได้เยอะเลยครับ รวยแล้ว รวยแล้ว ปักก่อน ปัก torch ไว้ก่อน เหมือนแบบว่าเข้าเหมืองทีเดียวนี้รวยเลย <laughs> คุ้มจริงๆครับ แล้วคือเหมืองอันนี้อยู่ใกล้บ้านเรามากนะ ประเด็น อยู่ใต้บ้านเราอะ ขุดมาคือเจออะ เอาจริงไหม อุ๊ย เดี๋ยว ยังมี อย่ารีบ โอเค เหมือนจะหมดแล้ว ดูรอบๆไม่มีแล้วครับ โอเค เรียบร้อย เหมือนจะไม่มีแล้วนะ ใช่ไหมครับ ไม่มีแล้ว เป็นห้องโล่งๆ โถงกว้างๆ เดี๋ยวเราขุดถ่านไปแล้วกันนะครับ เอาถ่านไปเพิ่มหน่อย มันได้ EXP ไม่ใช่อะไรหรอก เอาหน่อย เอาหน่อย เผื่อจะเจอของดีEXP EXP คุ้มอยู่ ระหว่างนี้ก็รอรีเลือดไปด้วยนั่นแหละ เอาจริงนะครับ โอเคไป วิ่งเยอะเดี๋ยวมันเหนื่อย <laughs> ทีนี้ก็ด้านล่างยังไม่ได้ลงนะครับ มีของแน่นอน ด้านล่างเนี่ยมีแน่นอนครับ เดี๋ยวเราขุดขึ้นก่อน ผมไม่แน่ใจว่า โอเค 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 เราขุดครบแล้ว ระวัง ระวัง ตกนี้คือแตกแน่นอน <laughs> ไม่รอดแน่ๆ พูดเลย คือลึกอยู่ ใช่ไหม ลึกอยู่ ลึกอยู่ ถ้ามี creeper สัก 3-4 ตัวด้านล่างนี้ ไม่รอดแน่ๆนะครับ มีไหม เดี๋ยวปัก torch ไว้ก่อน อันสุดท้าย แต่ว่าเราสร้างได้อีก เราขุดถ่านมาแล้ว โอเค ระวังนิดนึง ตกลงไปแตกได้นะ โอเค ผมเล่นแบบ safe safe นะครับ เอาแร่ก่อนเลย ของดี อีสปอร์ต ขุดให้หมด ขุดให้หมด โอเค หมดยัง เหมือนจะหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ ลงไปต่อ ลงไปต่อ อย่าได้รีรอ หุย เริ่มลึก เริ่มลึก เริ่มหนาว อากาศหนาวแฮะ ตรงนี้ หิมะมันตก หุย คือลึกจริง ลึกจริง ลึกมาก เหมือนจะลึกมากๆ ได้ไหม สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น สร้างบล็อกมาแล้วกัน เดี๋ยวค่อยลงไปเก็บนะ เหมือนจะหมดแล้ว ด้านบนไม่มี ซ้ายขวา ไม่น่าจะมีนะครับ ได้ยินเสียง skeleton ด้านล่าง ผมว่าน่าจะได้บวก น่าจะได้สู้กันอีกแล้ว มีจริงไหมเนี่ย ตรงนี้ไม่มี ลงไปด้านล่างต่อ อุ๊ย อ๋อ สุดแล้วครับ น่าจะด้านนอกแล้วแหละ สุดแล้ว สุดแล้ว เราแต่งนิด แต่งแบบแต่งนิดนึง เผื่อเราจะมาขุดอีกนะครับ แต่งพื้นที่นิดนึง เป็นเหมืองของเราแล้วนะครับ ยึดแล้ว จากพวกซอมบี้ จาก creeper แหละ เอาจริง creeper มันเยอะมาก โอเค เป็นบันไดเลย ทำเป็นขั้นบันไดไว้เลยอ่ะ โห แต่สูงจริง สูงมากอ่ะ คือต้อง โห ต้องต่อไปแฮะ ต้องสร้างบันไดลิงอ่ะ ถ้าจะแบบจะขึ้นไปจริงๆ โอเค เราขึ้นไปเลยครับ หมดแล้วของที่เราจะเก็บ ไม่มีอะไรต้องเอาแล้ว โอเค ปิดจ็อบครับ เหมืองนี้นะฮะ ได้ของมาเยอะเลยนะ ได้ loot bag มาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มนะ เดี๋ยวเราไปสุ่มกัน แต่ว่าออกจากที่นี้ได้ก่อน โอเค ทางขึ้น โอเค โอ้โห นี่เราตะลุยจนเช้าเลยแหละครับ ตะลุยกันจนเช้าอ่ะ <laughs> โอ้โห เช้าแล้วนะครับ ไม่หลับไม่นอนเลยทีเดียว อุ๊ย มีอะไรยิงมา หลบหลบ โอเค แตกนะ แตกนะ โอเค หลบหลบ ไม่ต้องสู้ ไม่ต้องสู้ อุ๊ย มันเอา มันเอา ได้ลูกธนูมา ฟักทองเรา โอ้โห โตเยอะแล้วนะครับ แต่เราไปด้วยแล้วกัน อุตส่าห์มาแล้ว โอเค ได้กระดูกมาด้วย เดี๋ยวไป จับน้องหมามาสักตัวหนึ่งนะครับ เอามาเลี้ยง อยากได้เจ้าหมาสักตัวหนึ่ง เป็นสัตว์เลี้ยง น่ารักน่ารัก หาฟักทอง ปลูกไว้นิดเดียวแต่ได้ผลผลิตเยอะนะ มันได้แบบเรื่อยๆด้วยนะครับ ฮึบโอเค เราได้เหล็กมา43ก้อนนะครับ เอาเรื่องอยู่ถือว่าคุ้มกับการไป ถือว่าคุ้มถือว่าคุ้ม โอเค ดีแล้วที่ไม่ตายนะครับผมพยายามเล่นแบบ safe safe ตายให้น้อยที่สุดนะครับ จะได้เห็นว่าเป็นการ survival หน่อย <laughs> เดี๋ยวถ้าตายเยอะเดี๋ยวมันจะไม่สนุกถูกไหมเฮ้ยตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีเอาด้วยเอาด้วย เอาไปด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาเผากันนะครับ ได้ไหมแบบนี้อุ้ยได้เหมือนกันนี่หว่า ก็ได้เหมือนกันนี่หว่า ใส่ไปเลยเดี๋ยวมาสุ่มกัน เราสุ่มตอนนั้นเราได้ อันนี้มาอันนึงแล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยมันคือกล่องเหรอใช่ไหมมันบอกว่าบล็อกอ่ะกล่องไหม อุ้ยโอ้โห โอ้โห Jesus กล่องโคตรเท่ ดูดิกล่องมันหมุนเองได้ด้วยอ่ะผมไม่เคยเห็นว่ะกล่องสวยมากว่าแต่ทำลายได้หรือเปล่า โอเคทำลายได้ ถ้าวางแล้วทำลายไม่ได้นะฮะเลยแล้วก็ได้ Block of Redstone มาด้วยแล้วก็ได้ธงมาด้วยนะครับได้พลุมาด้วยไม่รู้ว่าเอามาทำไมเหมือนกัน แต่ก็โอเคอยู่นะครับถือว่าได้มา วางไว้ธง ปักธงไว้แล้ว ข้าวนี่คือโตจะหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราไปเก็บเกี่ยวข้าวกันด้วย เป็นการปิดท้าย part นี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวสุ่มก่อนนะครับสุ่มกันก่อน ได้บล็อก snow block มาด้วยหรือเปล่าใช่ไหมเหมือนจะได้บล็อก snow มาด้วย sugar cane ยังไม่ได้เอาไปไอ้นั่นเลยนี่หว่ามาสุ่มกัน อุ้ยอะไรเนี่ย อุ้ยเหมือนจะได้ประตูมาด้วยหรือเปล่า ได้เตียงมาด้วยนะครับแล้วก็ได้อุ้ยได้โอ้โห ได้ไข่หมาป่ามานะครับ wolf spawn egg แล้วก็ได้ไข่ <laughs> กระต่ายไข่ Ravager นี่คือตัวอะไรอ่ะ ไม่รู้นะครับมันคือตัวอะไรวะ สงสัยอีกแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะครับแล้วก็ได้ black dye มานะครับสีดำนะ ได้มาเยอะเลยได้เยอะมาก ได้ Nether Wart block มาด้วยได้ประตูมานะครับ โอเคได้ของมาเยอะมากถือว่าดีแล้วก็อันนี้ด้วยนะครับ Nether Brick มันเอาไปสร้างอะไรได้บ้างอันนี้ ผมไม่แน่ใจแฮะ มันดูได้ไหมแบบเอาสร้างอะไรได้บ้าง ค้นซิ Nether Nether โหสร้างของโคตรดีได้เลยครับ โอ้สร้างของดีได้แบบเยอะมาก เยอะมากจริง ดูสิโหคุ้มคุ้มคุ้มน่าสนใจน่าสนใจ คือสร้างดาบ Nether ได้นะครับแรงสุดแล้วหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ไหนลองดูซิ ดาบ Nether กับดาบเพชรอันไหนมันแบบแรงกว่า ดาบ Nether อุ้ยดาบ Nether แรงกว่าอีกนะครับ สวยเราได้ของดี e-sport มาแล้ว ของดีแบบดีจัด คุ้มคุ้มคุ้ม เก็บไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยแบบ craft นะครับ มีชุด Nether ด้วย เดี๋ยวเราต้องสร้างไอ้นี่นะครับ มันเรียกว่าอะไรนะ bucket นะครับ เอาไปตักน้ำแล้วก็ ทำพื้นที่แถวๆเนี้ยนะครับ สร้างให้มันดียิ่งขึ้นอ่ะ เก็บของก่อน ของเต็มตัวเลย สุ่มได้อะไรก็ไม่รู้นะครับ เต็มเลย <laughs> อุ๊ย อะไรเนี่ย dark oak มันคือต้นโอ๊กขนาดใหญ่ถูกไหม น่าจะใช่นะ ต้นโอ๊กขนาดใหญ่ น่าจะสุ่มได้เมื่อกี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องมี part หนึ่งแล้วแหละ ที่แบบผมต้องล่า loot bag นะครับ จริงๆ ผมบอกเลยต้องล่า loot bag กันแล้วนะครับ แล้วมาสุ่มกันว่าจะได้ของดีขนาดไหน แต่ว่าก่อนหน้านั้นผมคงต้องสร้างดาบ Nether ก่อน อุ้ยแล้วฟักทองเกิดรัวๆ เดี๋ยวเราเก็บของก่อน เดี๋ยวค่อยแบบทำฟาร์มให้มันดีขึ้นนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 น่าจะได้หมดเลย อุ้ยพัง พังไปเลยเหรอวะน่า โอเค ปลูกแค่นี้ก่อนก็ได้ โหทีนี้เราก็มีข้าวกินด้วยนะครับ เอาไว้แบบน้องแกะ โอเคครับ ก็สำหรับ part นี้นะครับ ก็เป็นการตะลุยเหมืองที่แบบโคตรมันนะครับ ต้องตั้งชื่อเหมืองนั้นว่า เหมือง creeper creeper <laughs> แบบ 4-5 ตัวรุมนะครับ เยอะจริง แล้วสิ่งที่เราได้จากเหมืองก็คือมี loot bag นะครับ แล้วก็ พวกแร่ ต่างๆนะครับ ได้ถ่านแล้วก็แร่เงินมานะครับ อย่างอื่นเราไม่ได้นะครับ ก็ได้แค่นั้นแหละ ก็สำหรับ part นี้นะครับ ใครที่ชอบเนี่ย ฝากกันกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับ part นี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกัน part หน้านะ จะเป็นคอนเทนต์อะไรนะครับ ติดตามกันได้เลยนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย